ครับ
เชิญทอยต่อครับ อันนี้อ่ะขออนุญาตนะครับมายืนตรงนี้ได้เลย
เอาเลยเอาเลย
ทั้งสามท่านครับมายืนตรงนี้ได้เลย
จับจับมาจับ
อ่าฮะ
หนึ่ง
ลุยกันนะครับ
สี่
เท่าเดิมเลย
สี่เดินนี้ฮะ
อันนี้คือหนึ่งใช่ไหม
หนึ่งครับ
สอง
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะที่คุณเดินไปคือหนึ่งฮะ
อ้าว
ที่คุณเดินไปคือหนึ่ง
ก็เมื่อกี้ไม่เหมือนแล้วครับ
เปล่าเมื่อกี้เราเริ่มจากตรงนี้ฮะอันนี้คือช่องศูนย์
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
โอเค
อ๋อสอง
หนึ่งหนึ่งโอ้หนักเลยหนูไม่เริ่มสองเลยอ่ะ
หนึ่ง
สองสาม
หนึ่งขวา
สอง
สาม
สี่
ปริศนาคำกลับใช่ไหม
ปริศนาคำกลับ
ปริศนาคำกลับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ถ้าคุณทำได้สามข้อขึ้นไป คุณชนะเลยสามข้อนี้คือสามข้อในหนึ่งนาทีนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์ขึ้นให้บนหน้าจอนะครับ แล้วให้พวกคุณเดาว่าคำนั้นคือคำว่าอะไร
โอเคครับ
ถ้าคุณทำได้สามครั้งในหนึ่งนาทีทำภารกิจสำเร็จเลย
ได้ครับ
โอเคนะโอเคนะ
ครับ
ทีมนี้ช่วยได้นะช่วยได้นะ
ได้ครับ
เมื่อกี้เราเขาทับผมเราไว้เยอะช่วยเขาได้นะ
ไม่ไม่ทำแล้วง่ายๆงั้นนะ
ช่วยได้ช่วยได้อ่ะพร้อมสามสองหนึ่งไป
น้ำแข็งเออน้ำแข็งใส
ใช่ เย็นหรือเปล่าบะหมี่เย็น
ถูกปะ
ถูกครับถูก
ฮะถูกแล้วถูกน้ำแข็งใส
ถูกต้องครับไปต่อฮะ
น้ำแข็งใส
ในหนึ่งนาทีนะ
อย่าหมุนเด้
โอ้โหถูกต้องครับ
อย่า
ถูกต้องถูกต้องต่ออีกคำหนึ่งฮะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เก่งอ่ะ
สามข้อเอาแถมแถมไปข้อแถม
ไม้กระดาน
มะละกอมะละกอ
อะไรหรือเปล่า
กัวเออกวงไก่
วากันดา
มกมกด้า
อะไรอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กวาดไม่กวาดไปต่อไปต่อยังไม่หมดเวลาไปก่อนไปต่อ
เสื้อกันฝน
ผีเสื้อผีเสื้อสมุน
เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนใช่ไหมถูกต้องไปต่อไปต่อยังมีเวลา
คอมพิวเตอร์
โอ้ยคอมพิวเตอร์ถูกต้องหกแล้ว
เสื้อแขวนในเสื้อแขวนในไม่แขวนในเสื้อแขวนใน
เสื้อแขวนในอะไร
เสื้อเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนในพี่
สามสอง
ผม
หมดเวลา
แมงกะพรุนแม่
หมดเวลาแล้ว
แมงเข้ามาแรง
หมดเวลาแล้ว อะไรพระประแดงโอ้เดี๋ยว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 นะอย่าเพิ่งเฉลยนะอย่าเพิ่งเฉลยนะเมื่อกี้คุณตอบว่าอะไรพระประแดงพูดอะไรนะ
ข้าวพะแนงข้าวพะแนง
เข้ามาแรง
พระประแดง
กรุงเทพมหานคร
หิวหิว
อันนี้กรุงเทพหรือเปล่า
แมงกะพรุน
หรือเปล่าไหนเราดูสิฮะอันนี้แมงกะพรุนเอออ่ะเราดูสิอ่ะเฉลยมาแมงกะพรุนโอเคเท่ากับว่าเมื่อกี้กติกาของเราคือแค่ทำได้สามข้อคุณก็ชนะแล้วแต่คุณกดไปถึงหกข้อสุดยอดมาก ขอเสียงปรบมือหน่อย หกข้อคุณจัดไปเน้นๆ
ปบดังๆครับไม่เห็นขอปบดังๆหน่อยครับ ไม่เมื่อกี้ตอนไม้กวาดพี่เอิร์ธบอกว่าอะโวคาโด
โอ้ยล่ะอ้าวอ้าวในเมื่อคุณทำสำเร็จนะครับเราจะขึ้นป้ายให้คุณเลือกมาหนึ่งแผ่นป้าย หนึ่งแผ่นป้าย ว่าคุณจะเอาป้ายไหนด้านใต้จะมีสินค้าไหมเรามาดูกัน มาเรามาดูกันดีกว่า
เออ ผมผมผมชอบตัวเลข
เฮ้ยคุณชอบตัวเลขเหรอ
อ่ะหกมีหกสองตัวใช่ป่ะหกกับหกเพราะเป็น
ครับ
คุณจะเอาตัวไหน
หกดำหกแดง
หกดำหกแดงพี่ชอบหกดำหกแดง ก็ถามว่าชอบเลขเฉย
ทำไมฟินง่ายจัง แค่ถามหกดำแดงฟินละงง
เออแค่ถามเฉยๆเองน้องวิลเลียม
โอเคโอเคโอเค โอเค
อ่ะพี่ชอบหกดำหก
เอางี้ให้พูดพร้อมกันออกมาถ้าตรงกันก็เลือกเลยนะ
โอเค ได้เลย
โอเค
หนึ่ง สอง สามแดง
ดำ
อ่ะ เห็นไหมให้เขาคุยกันแบบนี้แล้ว
ชงเต็มที่แล้วนะนี่ทำเต็มที่แล้วนะ
อ่ะผมผมให้พี่เอิร์ธแล้วกันผมหกแดง
หกแดงหกแดง
น้องเอสเอา
หกแดงครับผม
หกแดงมาดูนะฮะว่าจะมีสินค้าอยู่ด้านใต้ไหม
ขอจึ้งจึ้ง
จึงจึง
และโอ้ยแย่จังน้อยไปนะ
หุย
แต่ว่าเนื่องจากเขาให้สามเราทำได้หกเรามีสิทธิ์เปิดอีกหนึ่ง
โอ้จริงด้วยคุณแต่ว่าเราทำคูณสองนี่
เออเห็นไหม
หุย
ใช่ป่ะ คุณเตคุณเตคุณคุยกับใครอ่ะ กฎนี้คุณไปเอามาจากไหนยังไม่มี ผมให้คุณทำโชว์เฉยๆว่าเฮ้ยคุณทำได้เยอะ
อ๋อ
อ่าโอเค
แต่คุณได้หกคะแนนก็เท่ากับได้เปิดให้ครั้งเดียวอยู่ดี
โอเค
รอบนี้เท่ากับว่าไม่มีสินค้าออกมาอ่ะทีมเราทับถมก็บ้างเชิญฮะ
มาแล้วมาแล้ว
นิวจัดการ
เออคุณ Tawan ครับหันมาฮะเออ
คุณเป็นตัวดี
ไม่เมื่อกี้ผมเห็นพี่เขาพูดพระประแดงพระประแดงอยู่เลย
เออ
ก็เก่งมากครับพี่เตแต่ว่าไม่ได้ไป
อ่า
เออ
ถ้าพูดขนาดนี้อย่าพูดเก่งมากด่าด่าออกมา
อ่ะคุณซีครับคุณเอิร์ธครับเชิญครับ
นี่เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธก่อนเลย
เมื่อกี้พี่เอายืนเหมือนอยู่ฝั่งเราเลย
เขาช่วยไง
ข่มเขาข่มเขาก่อนข่มเขาก่อน
เยอะเยอะยังไม่ได้
พัดผมก่อนพี่
อ่ะท่านผมก่อนท่านผมก่อนข่มมาก่อนข่มมาก่อน
สมน้ำหน้า
เออ
เล่นกันนี้แกป่ะ
เออ
บอกบอกไหมครับ
ได้ครับได้ได้ครับ
พี่อย่าใส่อารมณ์
มันดูน่ารักนะฮะอ้าวคุณซีครับเชิญครับ
นาฬิกาพี่เตสวยนะ
เออ เขาให้ไปข่มไม่ใช่ไปชงให้เขา
ไม่อยากได้อ๋อ
อะไรเนี่ย อ๋ออยากได้อ๋ออยากได้อยากได้ก็ไปบอกอีกคนนึงสิ
ได้
อยากได้ก็บอกเขาสิปะโธ่
รีบบอกก่อนตีสองนะครับเพราะว่า
แม่
บอกแล้วเราจะได้ด้วยใช่ไหมฮะ
แรงมาก
<laughs> มีลุ้นไงอ่ะเอาล่ะต้องบอกว่ารอบนี้ผ่านไป กลับมาทางฝั่งของทีมของคุณซีคุณดิวคุณเอิร์ธครับ
อ่ะหนูให้นิวหนูให้นิว
มาเลยลองดูจะได้เป็นเลขไหนนะครับ พร้อม
พี่อยากแซงหน้าเขาอ่ะเนี่ย
เขาเราเราตามเขาเท่าไหร่พี่
ต้องได้เท่าไหร่เนี่ยหกแล้วเนี่ยต้องได้หกเต็มที่คุณได้เท่าเขาเลยนะ
หก
โอเคครับ
พร้อมสามสองหนึ่งไป
ฮึบ เฮ้ยเยอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
สั่งได้เป็นไงล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเท่าไหร่เมื่อกี้สองนี่ใช่ไหม สามอ่ะเดินไปเลยฮะ หนึ่งอ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองส
สอง
สาม
าม
สี
สี่ ห้า
ห้าเอาสวัสดีครับพี่เตเจอกันแล้ว
สวัสดีครับผม
เออเท่ากันแล้วเท่ากันแล้วเอาล่ะในเมื่อเท่ากันแบบนี้นะครับอุ้ยทำยังไงดีล่ะในเมื่อ
นะฮะ
แปลว่ามันต้องเป็นเกมเดียวกันด้วยใช่ไหมฮะ
เกมมันซ้ำ ในเมื่อเกมมันซ้ำกันทำยังไงล่ะ อ่ะเดี๋ยว
ไม่ต้องเล่น
เดี๋ยวทุกท่านฮะขยับออกมานิดนึงเดี๋ยวให้ทีมงานของเรา
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เขามีเกมแฝงอยู่ฮะ
อุ้ย
เอามีด้วยเหรอ
เขามีเกมแฝงอยู่ฮะ
โห
Triple Cute Shot ครับเกมนี้ Triple Cute Shot เดี๋ยวเรามาดูกติกากันว่าคุณจะทำอะไรบ้างนะครับมาขออนุญาตนะ
อย่าบอกนะไม่ได้นะเอาจริง
เฮ้ย คุณเดาอะไรอ่ะทำไมคุณเดาได้แม่นอะไรขนาดนั้นอ่ะคุณซี ในเมื่อคุณเดาได้แม่นขนาดนี้ทั้งสามท่านครับมายืนตรงนั้นเลยเนาะยืนตรงนั้นเลยและทำท่าน่ารักที่สุดในโลกให้เป็นแฟนได้เก็บภาพบรรยากาศหน่อยทั้งสามท่านเลยคุณเอิร์ธด้วยฮะตอนนี้คุณแยกทีมปะเนี่ย
กูเล่นแทบตายกูใช้สมองแทบตายกูทำทำท่าน่ารัก
ถ้าคุณทำท่าน่ารักแล้วเป็นแฟนเป็นกรรมเป็นคณะกรรมการนะถ้าเขาตัดสินว่าคุณน่ารักมากพอแล้วเท่ากับผ่านภารกิจนี้ไปเลย โอเคไหมอ่ะมาถ้างั้นยืนตรงกลางครับแล้วหันหน้าไปทางด้านนู้นเลย
ขอเปลี่ยนมาใช้สมองดีกว่านะ
เฮ้ยนี่คุณอยากใช้สมองเหรอ จริงปะเนี่ยแต่แต่คุณตก
ก็คือถ้าผมทำน่ารักเมื่อไหร่มันไม่น่ารักอ่ะ หน้ามันหล่อ
เฮ้ยพี่อันนี้
โอ้โห โอ้ยให้คนอื่นพูดพ่อ
ขอไปอยู่ทีมนี้ด้วยได้ไหม
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งทิ้งกันอย่าเพิ่งทิ้งกันอ่ะงั้นทั้งสามท่านมายืนตรงกลางนี่เลยครับและหันหน้าออกไปหาสาธารณชนนะฮะที่เขาอยู่ในงานวันนี้ของเราเก็บภาพบรรยากาศให้เต็มที่แล้วอย่าลืม
ครับ มีมี reference ไหมฮะหน้าตาน่ารัก
ใส่แฮชแท็กให้กับเราด้วย Lazada หกหกลดจริงกว่าใคร moment นี้เป็น moment สำคัญครับพร้อมทั้งสามคนนะพร้อมกันนะ ทำท่าไหนอ่ะเตรียมก่อนเตรียมก่อนเตรียมก่อน ทำท่าเดียวแต่สามคนทำพร้อมๆกันนะไม่เตรียมกันด้วย พร้อม สามสองหนึ่ง เฮ้ยน่ารักไหมน่ารักไหม พอหรือยังต้องถามว่า
น่ารักไหมฮะ
พวกเราคือกรรมการให้ไหมให้ผ่านไหม ไหนใครให้ผ่านขอเสียงหน่อย
น่ารักไหม
เขาบอกว่ายังไม่น่ารักไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะงั้นสามท่านขยับมาตรงนี้ทั้งสามท่านขยับมาตรงนี้มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่อ่ะ เอาอย่างนี้ผมให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่งเอาแบบน่ารักน่ารักกันนะทุกคนเก็บภาพบรรยากาศนะฮะสามสองหนึ่งมา อ้าว น่ารักไหมน่ารักได้ได้ไหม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  เอาอย่างนี้เขาบอกว่าไม่ได้เห็นแค่สามคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาหกคนเลยได้ไหม เขาบอกว่าเอาหกคนเลยได้ไหม
ได้ครับผม
ย่อมได้สิครับอ่ะถ้างั้นขยับมาทางซ้ายมือตัวเองนิดนึงมายืนตรงกลางเลยเดี๋ยวโพสพร้อมกันทั้งหกคนเลยอันนี้ถือว่าเราช่วยเขาไง
อ๋อแล้วเราจะเล่น
เราช่วยเขาเราช่วยเขาพร้อมนะโพสพร้อมกันน่ารักที่สุดใน
อ่า
มีท่าแนะนำไหมมีท่าแนะนำไหม
โลก
ลิ้นลิ้นออกมาอยู่ข้างไหน
แล้วแต่พี่เตเลย
<laughs> โอเค
ลิ้นโอเคลิ้นมีลิ้นด้วยเหรอ
มีลิ้นด้วยนะ
อ๋อลิ้นโอเคลิ้น
ขึ้นหน้าอีกเล็กน้อยครับขออนุญาตขออนุญาต
โอเค
ทั้งหมดเลยนะขึ้นหน้าอีกสักเล็กน้อยอ่ะขึ้นหน้าไปอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ๋อถ้าถ้าร้อนในถ้าร้อนในมา
อ่ะถ้าร้อนในแหมถ้าร้อนในโอเคพร้อมโพสพร้อมกันนะสามสองหนึ่ง น่ารักไหมน่ารักน่ารักให้ผ่านหรือยังให้ผ่านหรือยัง ถ้าน่ารักขอเสียงหน่อยเร็ว แสดงว่ายังน่ารักไม่พอถ้ากรี๊ดดังต้องกรี๊ดดังๆน่ารักหรือยัง โอเคน่ารักปรบมือ โอเค ได้แล้วนะเขาให้ผ่านแล้วเป็นแฟนให้ผ่านแล้ว
น่ารักมากเป็นแฟนให้ผ่านแล้ว
เป็นแฟนให้ผ่านแล้วให้ผ่านแล้ว ไม่ผ่าน
อันนี้เข้ามาด้วยสิทธิ์อะไรครับผมอยากเชิญออกตอนนี้เลย
นี่คุณรู้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามีภารกิจคุณเล่นเพื่อบิงโกเศรษฐีนะคุณไม่ให้เขาผ่านอีกเหรอ อะไรนะอะไรนะอ๋อเอางี้รอบสุดท้ายของจริงแล้ว
อ่ะรอบสุดท้ายมา
ทำตรงกลางนี่แหละแต่โพสจากซ้ายไปขวาด้วยเพื่อให้ได้เห็นในทั่วๆนะ
โอเคโอเค
อ่าหันจากซ้ายไปขวาด้วยอ่ะพร้อมกัน
ท่าเดิมใช่ไหมฮะท่าเดิม
สามท่าเดิมได้เลยหรือท่าใหม่ก็ได้เอาน่ารักที่สุดพร้อมสามสองหนึ่งไป ไหนเขาโพสแล้วต้องกรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆมา อ่ากรี๊ดดังๆมา เออโอเคผ่านไหม ถ้าผ่านปรบมือ เอาล่ะทีมของคุณซี น้องนิวแล้วก็คุณเอิร์คครับเดี๋ยวให้คุณทำการเลือกหนึ่งแผ่นป้ายขออนุญาตนะตอนนี้เดี๋ยวให้ มายืนประจำที่ก่อนนะมายืนประจำที่ก่อนทั้งสามท่านนะมาแล้วก็เลือกเลยครับว่าจะเอาแผ่นป้ายไหน อ้าวมาจิ้มมาเลย มีไหมอยากให้อยากให้ได้เลขไหนอยากให้ตัวอักษรไหน
อยากได้ S ครับผม
S
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอักษร เอ่อตัวอักษรนะทุกคน
เฮ้ย
อยากได้ ตัวอักษร S ครับผม
อ๋อ แหมน้องวิลเลียมเมื่อกี้โวยขึ้นมาเลยทำไม
ไม่ก็ผมก็เล็งเอสไว้เหมือนกัน
อ๋อ
โอเค งั้นผมเสียสละให้
เขาหมายถึงตัวอักษร S ใช่ไหม
ตัวสอนเหมือนกันตัวสอนครับ
อ่าโอเคโอเคอ้าวตัวอักษร S เรามาดูกันว่ามี สินค้าอยู่ใต้นี้ไหม มา นี่ฮะ
มันมีใช่ไหมฮะ
มีครับมีมีนั่นก็คือครีม
อ้าว
deodorant cream นะครับใครมีติ๊กของตัวเองเลยคุณผู้ชมทางบ้านติ๊กของตัวเองเลยนะตอนนี้ ติ๊กเลยนะได้มาสองผลิตภัณฑ์แล้วนะ ได้ American Tourister หนึ่งชิ้นแล้วนะแล้วก็ได้ครีมมาอีกหนึ่งชิ้นนะตอนนี้เท่ากับว่าไหนขอถามก่อนมีใครได้สองชิ้นเลยตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห เกือบครบเลยเดี๋ยวนะแล้วมีแนวโน้มจะบิงโกไหม มีเลยเหรอ เกินอุ้ยมีแนวโน้มว่าจะเกินยี่สิบคนได้เลยเนี่ยในงานรอบแรกนะเนี่ย คุณผู้ชมทางบ้านครับถ้าคุณมีคุณอย่าลืมติ๊กของตัวเองนะแล้วดูกติกาได้เลยว่าคุณต้องทำยังไงนะถ้าคุณบิงโกเศรษฐีแล้วนะให้คุณดูในกติกาที่ขึ้นบนหน้าจอให้เลยส่วนทุกท่านที่อยู่ที่แห่งนี้ผมย้ำอีกรอบนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทอนลูกเต๋าแล้วเปิดเล่นภารกิจได้สำเร็จจะมีโอกาสเปิดได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย ซึ่งอีกหนึ่งแผ่นป้ายนั้นนะครับคุณจะต้องทำการยกมือเนาะแล้วก็รายงานตัวกับทีมงานของเรานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะระบุอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราย้ำอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ครับเฮ้ยอ้าว ผมไม่ได้สังเกตเลยเมื่อกี้ทำไมมันทำไมเหลืออยู่ห้าคนฮะ
เออพี่เตเขาสละสิทธิ์ฮะเขายอมแพ้
อ๋อยอมแพ้ไปแล้ว
อ๋อไม่จะออกอย่างนี้เลยเหรอ
ยอมแพ้แล้วฮะ
เขาออกไปยอมแพ้แล้ว
ออกไปไม่บอกไม่กล่าว
เฮ้ยแฟนๆฮะวันนี้ต้องบอกว่าคุณเตเขาเนี่ยมาในฐานะของหัวหน้าทีมแล้ววันนี้เขามีเซอร์ไพรส์พิเศษมามอบให้ทุกคนครับพร้อมไหม
เดี๋ยวพี่เตจะเต้นเบรกแดนตรงนี้นะฮะทุกคน
เสียงดังกว่านี้ จะเบรกแดนหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเชื่อตรงนี้ทุกคนพร้อมหรือยัง
มีบอย
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอมอบพื้นที่นี้กับเต-ตะวัน
ใจก็ยังเป็นเธอต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นเพราะหัวใจ ชอบแบบนี้ ไม่เท่าไรข้างใจก็ยังเป็นเธอต้องเป็นเธอแค่เธอเท่านั้นเพราะหัวใจ ชอบแบบนี้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเต-ตะวันและโพกาซัง โอ้โหเป็นยังไงครับพร้อมไหม น่ารักไหม ปรบมือหน่อยเร็ว เอาละฮะเรามาเติมพลังกันแล้วด้วยเสียงเพลงเพราะๆจากคุณ Tawan นะตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทุกคนกลับมาเล่นบิงโกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าบิงโกเศรษฐีนี้ในรอบนี้ใครจะได้ไปนะครับอ่ะเรามาต่อกันที่ตาของคุณเต คุณวิลเลียมและก็คุณเอส
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรากลับไปยืนประจำที่ของตัวเองได้เลยทั้งสองทีมกลับไปยืนประจำที่ของตัวเองได้เลยครับ
สองทีมช่องไหนนะช่องเออ
ช่องนู้นช่องนู้น ช่องนู้นฮะช่องนู้น
บ๊ายบายครับ
เดินฮะน้องโพก้าสั่งฮะโอ้โหเต้นไม่หยุดเลยฮะโอ้โห แหมแรงเหลือแรงเหลือบ๊ายบายแรงเหลือแรงเหลือเดี๋ยวมาจอยกันต่อเดี๋ยวมาจอยกันต่อน่ารักมากนะครับอ่ะรอบนี้ตามคุณเตครับทีมของคุณเตได้ทอย เชิญเลยครับ
ไม่อ่านไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นฮะ
ตาเอสตาเอสมา
อ่าน้องเอสครับเชิญครับ โอ้โห โอ้โห
เอาใหม่ลมมันแรงเป็นโมคะอ่ะคอย
โดนสูงแต่ลงมาแค่หนึ่ง
ไม่ ไม่เมื่อกี้
ลงเป็นจังหวะเดียวด้วยนะเมื่อกี้
ไม่คือเมื่อกี้แบบเราลองเฉยว่าแบบลูกเต๋าใช้ยังไง
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่าลองเดินดูก่อนไหม
ฮะ
ลองเดินดูก่อน
ลองเดินดูก่อนไหม
ผมว่าลองเดินดูก่อนไม่แย่
หนึ่ง
เอ้ยทางนี้
นี่
เตทางนี้
อ้าวเหรอ
นี่คุณไปเล่นกับใครมาเนี่ยเดินย้อนกลับมาเนี่ย
หนึ่ งสองสาม
ไม่ใช่ ทางนี้สิฮะต้องขึ้นหน้าทางนี้เฮ้ยอ๋อ
แค่นี้เหรอ
ทางนี้
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ทางนี้เรามาเราเรามาจากทางนี้แล้วไง
ใช่ ทางนู้นทางนู้นไงทางนู้นถูกแล้วถูกแล้ว
ดูเหรอนี่เหรอหน่งสองสาม
ถูกแล้วถูกแล้วไปนู้นึ อ้าว
อ่าหนึ่ง
หนึ่ง
โอเค ชื่ออันนี้คือ Eye on
ไอซอน
I on you
You เกมนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณต้องทำอะไร ว้าวล่ะเกมนี้ฮะ จะยากก็ยากจะง่ายก็ง่ายเมื่อกี้คุณเตะคุณทำอะไรฮะ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่เห็นนะเมื่อกี้กรรมการไม่เห็นนะถือว่าให้ผ่านได้ครับคือคุณส่งตัวแทน มาหนึ่งคน ส่งตัวแทนทีมคุณมาหนึ่งคน
โอ้แมนมาก
น้องเอสครับ เรื่องจากที่ไว้ ทีม
สู้ๆนะ
สู้นะทีมของคุณซีส่งมาหนึ่งคนครับ
ผมด้วยเหรอ
เออต้องทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรบอกก่อนจะได้ส่งคนถูกทำอะไรบอกก่อนไอ้กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกไม่บอกอ่ะ
ทำอะไรบอกก่อนทำอะไรบอกก่อน
เอางี้งั้นเลือกตัวแทนเอาไว้คนละหนึ่งหลังจากนั้นให้คุณสองคนที่ถูกเลือกตัวแทนออกมายืนจ้องตากัน
โอ้ไม่ ไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้
ยืนจ้องตากัน
ไม่ได้เลย
ซึ่งเกมนี้ผมบอกกันนะเรามีข้อได้เปรียบเรามีข้อได้เปรียบ
เอาไปนะทีมเดียวกันได้ไหมทีมเดียวกันได้ไหม
จ้องตาแล้วไงต่อ
หรือว่าต้องส่งตัวแทนอีกที
ขอปรึกษาคณะกรรมการแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค
กรรมการบอกว่าได้ไหม
ได้
ได้ครับเหรอไม่ก่อนแล้วเล่นเหรอได้ครับ ได้ครับ
ฉี่ได้
ไม่มีปัญหา
ฉี่ขออะไรจริงจังไม่เคย
ได้เลยแต่แต่แต่ คุณต้องเอาตัวแทนหนึ่งคน มายืนและอีกหนึ่งคนที่คุณเลือกมาในทีมคุณนั่นแหละมาทำการแกล้งให้เขาหลุดขำ
อ๋อ
ถ้าเขาหลุดเขิน
อ๋อ
หรือว่าหลุดขำเกมจบคุณจะไม่ได้ทำภารกิจนั้นสำเร็จต้องทำให้ได้ค้างเอาไว้สามสิบวินาที ไหวไหม ก็คือหนึ่งคนที่คุณเลือกมาต้องทนให้ได้ในสามสิบวินาที ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะคอยแกล้ง ห้ามให้เขาหลุดถ้าเขาหลุดปุ๊บคุณจะทำภารกิจแพ้ทันที
ไปพี่เตวิลเลียมไป
เฮ้ย
ไปเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยยังไงทำไมมันหวยออกแบบเนี้ย
ไปโชคชะตาเขาเลือกแล้วไปเร็ว
อ่ามาอ่า มายืนตรงกลางเลยยืนตรงกลางนี่นี่ยืนตรงนี้เลย
เดี๋ยววันนี้จะแปะเลขบัญชีไว้ใน
ยืนตรงกลางเลย
X นะโอนมาด้วย
ยืนตรงกลางเลย ยืนตรงกลางเลยรอบนี้ต้องขอบคุณคุณเตนะเขาคิดไอเดียนี้มานะต้องขอบคุณเขานะ
แล้วผมต้องอยู่นิ่งๆเลยใช่ไหมครับ
อ่ะ คุณต้องอยู่นิ่งๆเลยถ้ากับว่าน้องเอสก็คือคนที่ต้องอยู่นิ่งส่วนน้องวิลเลียมคือคนที่ต้องแกล้งเขาทำให้เขาห้ามหลุดเขินห้ามหลุดขำ สามสิบวินาที
เอาเลยนะ โอเค
งั้นขออนุญาตคนในงานบอกอยากเห็นแบบครบวงจรมายืนตรงนี้หน่อย เอาทั้งสองคนมายืนนี่ มายืนนี่นี่นี่
โอเคครับ
อ่ะ รอบนี้นะฮะ สามท่านฮะนั่งได้ไหมนั่งดูได้ไหม
นั่งดูได้ฮะ
นั่งชมได้ไหมขออนุญาตนั่งนั่งชมนั่งชมอ่านั่งเป็นผู้ดูดูหน่อยอ่ะ เฮ้ยภารกิจเดียวยิ่งใหญ่ขนาดนี้อ่านั่งดูนั่งดูมาน้องนิวเชิญน้องนิวนั่งนั่ง สามสิบวินาที
โอ้ผู้ชมเยอะมากมา
ผู้ชมคุณนะทั้งสยามผมบอกเลยตอนนี้แล้วก็ที่ดมที่ที่ชมผ่านทางไลฟ์ด้วย
เร็วๆเมมจะเต็มเมมจะเต็มเร็ว
พร้อมนะพร้อมนะสามสิบวินาที
แป๊บแป๊บแป๊บอันนี้มันเป็น feel เหมือนนั่งแบบมองดูคนรักกันปะ
เออ
ๆเออ
แหม
พี่เต
ไปน้องชาย
ไม่มีคนคุมแล้วเอาใหญ่เลยนะ
ทีพี่น้อง
เออที่ของเขาตาของเขา
อ่ะกดพอดก่อนนะไม่ไหวแล้วเมม
พร้อมนะอ่ะรอบนี้คุณเตตั้งกล้องรอไว้เลย
หนึ่งสอง
สามสองหนึ่งจับเวลาครับ คุณวิลเลียมคุณแกล้งเขาได้นะ
ขอ sound effect ด้วยครับขอ sound effect
คุณวิลเลียมคุณจะหลุดขำได้หมดเลย ห้ามหลุดขำ ห้ามหลุดเขิน สิบวินาทีสุดท้ายเก้า
สวยจังอ่ะ
แปด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ยากมาก
ยากไหม
ไม่แพ้ป่ะ
นี่สั่น
ขอต่อเวลาต่อเวลา
นี่ไม่หลุดเขินขอต่อเวลาเป็นสามสิบนาทีอะ
ต่อเวลาได้ไหมต่อเวลาสามสิบวินาที
สามสิบนาทีอะเปลี่ยนไปเป็นสามสิบนาทีอะ
ทำเองที่
สามสิบนาทีแล้วแล้วต่อกดไว้ ทำไมหยอกเล่นหยอกเล่นอ่าโอเคเท่ากับว่าทำภารกิจสำเร็จ
พี่เอิร์ธกลมกลืนมาก กลมกลืนมาก
ก็อินอ่ะ
อินอินเอออ่ะทุกท่านครับเชิญยืนขึ้นได้เลยครับยืนขึ้นได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราให้ทีมที่ทำภารกิจสำเร็จนะครับทำการเลือกตัวอักษร
ครับ
คุณอยากได้ตัวไหนเชิญเลือกเลยปรึกษากัน อยากได้ตัวไหน นะฮะ รอบนี้อย่าเพิ่งนะผมบอกอย่างนี้ก่อนนะเมื่ออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเลือกนะอย่าเพิ่งเลือกนะฟังกติกาก่อนนะผมย้ำอีกรอบเมื่อไหร่ก็ตามที่แผ่นป้ายเปิดมาแล้วมีรูปสินค้าแล้วถ้าคุณได้ทำการบิงโกเศรษฐีแล้วเนี่ยให้คุณยกมือขึ้นและตะโกนว่า last bingo เศรษฐี นะตะโกนว่า last bingo เศรษฐีนะครับซึ่งผมจะให้เวลาในการรายงานตัวประมาณหนึ่งนาทีใครที่ยกมือปุ๊บค้างไว้แล้วตะโกน last bingo เศรษฐีเดี๋ยวทีมงานของเราจะทำการ ดึงทุกท่านออกมานะครับดึงออกมาเพื่อมาทำการตรวจเช็คว่าข้อมูลถูกต้องไหมถ้าถูกต้อง เราจะดูจำนวนถ้าเกินสามคน จะทำการปล่อยยิงฉุบเพื่อหาอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม ถ้าเกินยี่สิบคนเราจะต้องเป่ายิงฉุบเพื่อคัดคนออกให้เหลือแค่ยี่สิบคนเท่านั้นเข้าใจกติกานะครับนะพร้อม มาในเมื่อคุณพร้อมแบบนี้อันนี้รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคุณผู้ชมทางบ้านดูกติกาได้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยทำตามกติกาส่งเมลให้เรียบร้อยคุณจะได้เป็นสิทธิ์หนึ่งใครบิงโก
ใครได้ใครได้บ้าง
ไหนใครบิงโกเอาอย่างนี้
ใครได้ใครได้ยกมือเร็วใคร
ยกมือค้างไว้ตะโกนว่าอะไร
ไม่
last bingo เศรษฐีไหนใครบิงโกบ้างอ่ะเดี๋ยวทีมงานเราเชิญเลยครับ เชิญตัวออกมาเลยเชิญออกมาด้านหน้าเลยเดี๋ยวเราให้มารายงานตัวที่จุดลงทะเบียนนะครับอันนี้รวมถึงบริเวณที่อยู่รอบๆด้วยนะ ใครที่มีแอปของ Lazada อยู่ตอนนี้นะ คุณมีบิงโกเศรษฐีอยู่ตอนนี้นะครับถ้าคุณบิงโกเศรษฐีแล้ว มาเลยผมจะให้เวลาตั้งเอาไว้อีกประมาณสามสิบวินาทีในการรายงานตัวนะครับตอนนี้มีคนเดียวเหรอ มีคนเดียวเหรอ มันเฉียดอ๋อมันเฉียดไหนใครโดนเต็มๆมีใครอีกนะครับเดี๋ยวเราจะให้มาทำการรวบรวมว่าได้จำนวนคนที่บิงโกเศรษฐีกี่คน และถ้าเกินสามคนคุณต้องทำการเป่ายิงฉุบนะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆให้มารายงานตัวเรื่อยๆนะตอนนี้นะไหนใครลุ้นใกล้บิงโกแล้วใครใกล้บิงโกเศรษฐีแล้ว รอบต่อไปต้องมีเราแน่ๆใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้บอกว่าน่ารักหรือเปล่า โอเค
อ่าโอเค
ใช่
น่ารักนะน่ารักนะอ่าโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราทำกัน ผมให้เวลาในการรายงานตัวอีกสามสิบวินาทีอีกสามสิบวินาทีนะครับรีบมารายงานตัวนะถ้าคุณบิงโกเศรษฐีนะ มาเลยฮะรวมถึงคุณผู้ชมผ่านทางไลฟ์นะครับอย่างที่ผมบอกนะคุณดูกติกาบนหน้าจอได้เลยและทำการส่งอีเมลให้ถูกต้องโดยที่อีเมลที่คุณส่งนั้นต้องเป็นอีเมลเดียวกับที่คุณสมัครของบิงโกเศรษฐีเอาไว้ถ้าตรงกันและทำได้เร็วที่สุดคุณก็จะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนับจากเวลาที่คุณส่งอีเมลนั่นเองดังนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าทางไลฟ์เนี่ยต้องบอกว่าคนดูนี่แตะหลักหมื่นยังไงก็ต้องมีคนบิงโกเยอะแน่ๆนะครับตอนนี้ฮะผมให้เวลาอีกสามวินาทีสุดท้ายไม่มีใครแล้วใช่ไหม บิงโกเศรษฐีในงานของเราไม่มีแล้วนะสาม สองหนึ่ง หมดเวลาครับเท่ากับว่ารอบนี้ มีผู้ที่บิงโก เรายังไม่บอกว่ามีกี่คนแต่ตอนนี้มีคนหนึ่งหายอีกแล้ว
ฮะ
มีคนหนึ่งหายอีกแล้ว
อ่ะ
ใครหาย เอาเรียกพร้อมกันเรียกพร้อมกัน สามสองหนึ่ง
พี่ซีขอถอนตัวจากการแข่งขันครับ
คืนเอาคืน
ได้เวลาเอาคืนได้เวลาเอาคืนเอาล่ะตอนนี้ต้องบอกว่าคุณซีเขาก็มีเซอร์ไพรส์มาไม่แพ้คุณเตอย่างแน่นอนพร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับซี-พฤกษ์